ครับมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านนะครับที่ประสบกับโรคร้ายก็คือเจ้าโรคมะเร็งที่เคยเกือบจะฆ่าชีวิตของเธอไปเธอเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับแล้วก็ลามไปที่กระดูกจนวันหนึ่งนะครับแพทย์ก็ลงความเห็นว่าอาจจะเดินไม่ได้นะครับอาจจะทำกิจกรรมต่างๆไม่ได้แล้วก็ต้องใช้วิธีการรักษาสารพัดวิธีด้วยกันนะครับแต่วันนี้เธอมีความรู้สึกดีขึ้นมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเราจะได้คุยกับเธออีกครั้งหนึ่งนะครับคุณสุภัสรา MA ครับสวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ย้อนทวนกันนิดนึง
ค่ะ
เราเคยนั่งคุยกันเมื่อตอนเดือน
เดือนมิถุนาวันที่8มิถุนา
8 มิถุนา
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ย เรามาคุยกันเพราะว่าก่อนหน้านั้นพี่สุภัสรา มีอาการ เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะคุณหมอบอกอยู่ในขั้นที่เท่าไหร่
ตอนที่วินิจฉัยครั้งแรกเนี่ยก็คือท่านบอกว่าเป็นระยะที่4ค่ะ
ระยะที่
ค่ะ
4ก็คือระยะสุดท้ายนั่นแหละ <laughs> นะฮะถูกไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งมันแพร่กระจายไปแล้วด้วย
ใช่ค่ะ
เพราะมันแพร่ไปที่
ที่กระดูกค่ะที่ชัดๆคือที่กระดูกขาแล้วก็ตอนนั้นมันจะ
ไปกระดูก
ค่ะ
ต้นขา
ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะมันทำให้
ค่ะ กระดูกขาเนี่ยขาดกระดูกต้นขาขาด
คือแทนที่มันจะต่อกันเป็นกระดูกหนึ่งท่อน
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏว่ามันขาด
ขาด
ออกจากกัน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อโครงกระดูก หรือกระดูกที่สำหรับเอาไว้เป็นแกนของร่างกาย
ค่ะ
มันไม่สามารถเชื่อมต่อกันได้มันก็เดินไม่ได้
เดินไม่ได้ค่ะ คือตอนนั้นที่ทราบว่ากระดูกขาดเนี่ยไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยนอนอยู่บนเตียง
นอนอย่างเดียวเลยนะครับ
ค่ะ คือ ตอนนั้นให้เคมีบำบัดครั้งแรก แล้วก็ พอยาเคมีบำบัดมันไปช่วยสลายก้อนที่มันช่วยประคองกระดูกอยู่เนี่ยออก
ครับ
ก็อยู่ๆก็เห็นว่ากระดูกไอ้ขาเราไม่เท่ากันสองข้าง
คือเดิมทีไอ้ก้อนที่เป็นมะเร็งเนี่ยแหละ
มันช่วยประคองกระดูก
มันบังไว้อยู่
ใช่ค่ะ แล้วตอนนั้นยังแต่ว่านอนอยู่บนเตียงแล้ว
อืม
แล้วให้เคมีบำบัดไปครั้งแรกเนี่ยไอ้ก้อนมันเริ่มสลายไป
อ่าฮะ
พอก้อนสลายไปเนี่ยสังเกตว่าเราขาเรามันไม่เท่ากันสองข้าง
ครับ
แล้วเราลองกระดิกขาดูไอ้ปลายเท้าเราไม่กระดิก
ไม่มีความรู้สึกเลย
ไม่ค่ะแล้วก็คิดแล้วล่ะว่าสงสัยกระดูกจะขาดหรือยังไงแล้ว ก็ไปเอ็กซเรย์ผลกลับมาก็กระดูกมันขาดแล้วจริงๆ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราย้อนไปดูบรรยากาศในการพูดคุยเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมากันก่อนครับ ผมย้อนเล่าอาการของพี่แดงให้อาจารย์ฟังและคุณผู้ชมด้วยคือเป็นมะเร็งที่ต่อมน้ำเหลืองขั้นที่4แล้วก็อยู่ในระยะแพร่กระจายแล้ว
อืม อืม
เพราะว่ามันไปกินจนถึงกระดูกต้นขา
คือ คงจะเป็นมาตั้งแต่เราจะทราบว่าเป็นมะเร็งนะคะ
อืม
คือว่ามันจะมีอาการเมื่อยเมื่อยมากๆไม่เคยเมื่อยมาก่อนมันคงกล้ามเนื้อมันถูกทำลายแล้วก็กระดูกก็ถูกทำลายมันก็เลยเมื่อย ก็คำตอบว่าเป็นมะเร็งก็คือการเอาชิ้นเนื้อจากในช่องท้องไปตรวจค่ะ
อืม
ก็คือคุณหมอจะใช้เข็มดึงชิ้นเนื้อในช่องท้องพอดีตอนตรวจอัลตราซาวด์ก็รู้ว่ามีก้อนเนื้อในท้องด้วยแล้วก็ CT ก็รู้ว่ารอบๆเอวเราเนี่ยมี เนื้องอกอยู่เต็มไปหมดคือตอนหลังมันจะมีต่อมน้ำเหลือง ที่ขาหนีบเนี่ยค่ะประมาณ 2-3 เซนมันปูดขึ้นมา
อ
พอืปูดขึ้นมาเนี่ยก็เลยต้องดิ้นรนหาคำตอบว่า
ม
มันเป็นอะไรคือตอนแรกเนี่ยก็ป่วย ตอนที่ป่วยปวดเมื่อยนี่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร
ครับ
ก็ไปหาหมอก็หมอก็เข้าใจว่าเราเป็นเกี่ยวกับกระดูกของหลัง
อืม
ก็ทำกายภาพบำบัดมา
อืม
ก็ไม่หายก็พอดีมีเพื่อนถือเป็นเพื่อนแล้วกันค่ะคือจริงๆแล้วเขาก็เป็นผู้ป่วยแล้วก็รู้จักกับเรามาก่อนไปเจอกันที่โรงพยาบาลที่ไปหาหมอด้วยกันเนี่ยค่ะ
ครับ
เขาเป็นมะเร็งตับ แล้วเขาบอกว่าเขาใช้แล้วเขาดีขึ้น แล้วคือตอนหลังเนี่ยเขาจะเหมือนกับว่าเขามีความยินดีที่จะบอกต่อใครๆว่าเขาใช้อันนี้แล้วดีขึ้นก็จะมีแผ่นพับอยู่ที่กระเป๋ากางเกงข้างหลัง
คือพกไว้ตลอดเลย
พกไว้ตลอดเวลาค่ะตอนนั้นฉันนั่งรอหมออยู่ที่หน้าห้องตรวจแล้วก็เดินผ่านมาวันนั้นก็พบหมอเหมือนกันก็พอเห็นอ้าวน้องแดงเนี่ยพี่ดีขึ้นแล้วนะเนี่ยพี่มีตัวช่วยดีแล้วน้องไปดูนะดูตามเว็บไซต์นี้เลยแล้วก็ดูแผ่นพับเนี่ย
อืม
ก็เลยได้เริ่มใช้กับเห็นพี่เขาดีขึ้นอย่างหนึ่งแล้วก็พอไปอ่านข้อมูลในเว็บไซต์แล้วก็รู้สึกมีความเชื่อมั่นขึ้นมาเต็มร้อยค่ะ
มันมีหมายถึงเชื่อคุณคนที่เอาใบปลิวมาให้อะ
ก็คือพี่ก็เป็นมะเร็งตับด้วยแล้ว
แล้วของเขาดีขึ้นยังไงเขาเล่าให้ฟังไหม
ก็ดีขึ้นเขาค่ะก็คือแต่ว่าของเขาเนี่ยรู้สึกจะไม่ต้องให้เคมีบำบัด แต่ว่าไปตรวจแล้วค่าของเลือดของเขาอะไรเนี่ยปกติหมดแล้วแล้วก็ยาเนี่ยหมอของลดของเขาเรื่อยๆแต่
อ๋อ อ๋อคือได้สอบถามข้อมูลจากเขา
คือ มั่นใจค่ะมั่นใจ
อืมคือถ้าวันนี้เนี่ยไม่ได้ทานบิมอยู่เนี่ยเซลล์มะเร็งอาจจะกลับมาได้
ค่ะ
กลัวไหม
กลัวตอนนี้ไม่กลัวค่ะ
ตอนนี้ไม่กลัว
ใช่ค่ะ
คือยังไงก็ไม่หยุดทาน
ใช่ ตอนนี้ทานแคปซูลวันละ6แคปซูลแล้วก็น้ำมังคุดวันละ1ถุง
ครับ อืม
น้ำมังคุดทานมื้อเช้าแล้วก็แคปซูล เที่ยงเย็นแล้วก็ก่อนนอน
อืมครับ ตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็คือกระดูกเชื่อมติดกันแล้ว
ค่ะ
จากการตรวจดูจากฟิล์ม
จากฟิล์มเอ็กซเรย์ค่ะ
เอ็กซเรย์
ค่ะ
ซึ่งคุณหมอบอกผลว่า
คุณหมอบอกว่ากระดูกติดสมบูรณ์ดีแล้วไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องผ่าตัดเพื่อจะใส่ซีเมนต์แล้ว
อืม
ก็บอกว่า นัดมาเจอกันสักปีละครั้งก็แล้วกัน
เป็นความทุกข์ทรมานไหม
ค่ะ
ทรมานมากเลยนะหมายถึงว่าความรู้สึกเรื่องของมะเร็งก็ดีขึ้น
ค่ะ ค่ะ
แต่มาเจอปัญหาเรื่องของกระดูก
ใช่ค่ะ
ซึ่งมัน
คือกระดูกเนี่ย พอหลังจากที่เราผ่าตัดแล้ว
ครับ
แล้วก็คุณหมอที่ให้การรักษาที่นู่นนะคะ
อืม
คุณหมอเขา เป็นคุณหมอกระดูกซึ่งเป็นหมอกระดูกที่เชี่ยวชาญด้านการบาดเจ็บทั่วๆไปนะคะไม่ใช่คุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านมะเร็งเพราะว่าที่นั่นยังไม่มีคุณหมอเชี่ยวชาญด้านนี้
ครับ อืม
แล้วท่านก็ได้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็แนะนำว่า ให้ไปฉายแส
ครับ
งเพื่อกระตุ้นให้กระดูกมันงอก
ผมเชื่อนะครับว่าหลังจากที่ได้รับการรักษาโดยเคมีบำบัดแล้วก็สารพัดวิธีมาแล้ว ซึ่งมันเป็นความทุกข์ทรมานของคนที่จะต้องรักษาโดยขั้นตอนต่างๆถึงแม้ว่ามะเร็งจะดีขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่กลับมาเจอปัญหาเรื่องของกระดูก
ใช่ค่ะ ก็หมายถึงว่าพอเรารักษาด้วยทั้งฉายแสงซ้ำ
ครับ
แล้วก็ผ่าตัดซ้ำอีกรอบนึงเพื่อเอากระดูกเพื่อปลูกกระดูกขึ้นมาใหม่เนี่ย
อืมอืม
มันก็ยังไม่ได้ผลมันก็ยังมีช่องว่างของกระดูกอยู่เหมือนเดิม
คือมันยังไม่เชื่อมติดกัน
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ คุณหมอที่ให้การรักษาก็บอกว่าจะให้การรักษาอีกวิธีหนึ่งก็คือผ่าตัดเพื่อใส่ซีเมนต์
อืม
ซึ่งเป็นสารสังเคราะห์แทนกระดูก
ครับ
ค่ะวิธีนี้เนี่ย ถ้าเรารักษาไป ผ่าตัดไปแล้วสักระยะหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องมีปัญหาอีกในสัก5 ปี 10 ปีข้างหน้า
อืม
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจ
ค่ะแล้วก็ประกอบคือก็คงเป็นวิธีหนึ่งที่เราจะเลือกเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เรา
ครับ
ให้รับการรักษาด้วยหลายๆวิธีมารู้สึกว่าเหนื่อย
เหนื่อยอ่ะอืม
ค่ะก็บอกคุณหมอว่าขอพักสักระยะหนึ่งได้ไหมตอนนั้น
ครับ
ยอมรับได้กับการที่เราถือไม้เท้าอยู่ข้างนึงแบบคนทั่วๆไปที่คนสูงอายุเขาถือนะคะ
ถือไม้เท้าเดิน ครับครับ
ก็คิดว่าเราได้แค่นี้ก็พอแล้ว
อืมแต่แล้ววันหนึ่งก็
ค่ะ แต่ <laughs> แล้ววัน
มารู้จักกับ Operation Bim
ใช่ ค่ะจริงๆแล้วก่อนที่จะเริ่มผ่าตัดครั้งสุดท้ายเมื่อวันที่ 26 พฤษภาเนี่ย
ครับ
ได้เริ่มรับประทานสารสกัดจากบิมไปแล้วตั้งแต่วันที่
อืม
7 พฤษภาคม
7 พฤษภา 54
54ค่ะ 7 พฤษภา 54 แล้วก็ผ่าตัด ให้ ผ่าตัดบนกราฟเนี่ยวันที่ 26 พฤษภา
อือหือ
54 ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยพอหมอก็ตัดสินใจว่าจะให้ผ่าตัดใส่ซีเมนต์ต่อ
ครับ
ก็คิดว่า ขอทำใจตอนนั้นก็คือก็ ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดหวังว่าบิมจะช่วยเราได้มากคือเราตัดสินใจใช้บิมตอนนั้นก็เพื่อว่าอย่าให้มะเร็งต่อมน้ำเหลืองมันกลับมาเป็นซ้ำกับเราเร็วขึ้น
ครับ อ๋อ
แต่ว่าพอคุณหมอก็นัดไปเพื่อที่จะให้ผ่าตัดใส่ซีเมนต์เนี่ย
ครับ
ก็เอ็กซเรย์ก่อน
อืม
พอเอ็กซเรย์ก่อนปรากฏว่า ผลเอ็กซเรย์เนี่ยมันเห็นว่ามีกระดูกเป็นเงาขึ้นมาแล้ว
อืม
ทีนี้ คุณหมอก็เลย ยังไม่ตัดสินใจที่จะผ่าตอนนั้นก็ติดตามอาการไปอีก
ครับ อืม
ติดตามอาการไปอีกก็ประมาณ3เดือนมันก็เพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
แล้วก็ติดตามครั้งสุดท้ายเนี่ย15พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กระดูกขึ้นมาเรียบร้อยคุณหมอก็เลยไม่ใช้วิธีการผ่าตัดแล้วหมอบอกว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วติดตามอาการไปเรื่อย
อืม 15พฤษภานั่นคือก่อนที่เราจะได้คุยกัน
ๆใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
หลังจากที่เราได้คุยกันเมื่อมิถุนายนผ่านมาถึงตอนนี้มีการไปตรวจมีการติดตามอาการยังไงบ้างไหมครับ
ค่ะ คุณหมอไม่ได้นัดตรวจไปตรวจเอาไว้ค่ะไปทำโบนสแกนแต่ว่ายังไม่ได้ฟังผล
อืม อืม อืม
ส่วน คุณหมอแผนกมะเร็งก็นัดไปตรวจครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็ตรวจเลือดก็ยังปกติอยู่เหมือนเดิม
อืมอืม
ตรวจเลือดก็ปกติมาแล้ว
คือค่ามะเร็งที่อยู่ในเลือด
ค่ะก็ปกติอยู่
มัน ไม่แสดงผลออกมา
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ส่วนงานการติดตามเรื่องของกระดูก
ค่ะ
กำลังรอผลเพราะตรวจไปแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่ทุกอย่างคุณภาพชีวิตดีขึ้นไหมฮะ
ดีค่ะดี
เห็นความแตกต่างเลยไหมฮะ
เห็นค่ะ เห็นความแตกต่างว่า คือจาก เรามีความหวังไว้ว่าแค่เราถือไม้ค้ำยันไปไหนมาไหนก็พอแล้ว
อ่า อ่า อ่าฮะ
แต่ว่าปัจจุบันนี้เนี่ยไปไหนมาไหนได้โดยไม่ต้องถือไม้เท้า
ครับ
ค่ะแล้วก็สามารถออกกำลังกายได้ค่ะ
อืมอืม
สามารถไปออกกำลังกายได้ที่ทำอยู่ตอนนี้ก็มีไปว่ายน้ำบ้างแล้วก็ฝึกโยคะค่ะ
อ๋อว่ายน้ำได้โยคะได้อือฮะ
ค่ะ เนี่ยก็คือหลังจากได้คือเรามีความมั่นใจมากขึ้นว่า เรากระดูกเราไม่มีปัญหาแล้ว
ครับ
ก็เลยได้ไปออกกำลังกายได้ไปทำโยคะ
อืม อืม
ค่ะ
คือใช้ชีวิตเหมือนคนปกติเลย
ใช่ค่ะใช่ตอนนี้ก็ไปประชุมวิชาการไปส่งลูกไปไหนมาไหนเนี่ยก็คือเหมือนปกติแล้วค่ะ
อืม ครับ อืม มีอะไรอยากจะฝากบอกสำหรับคนที่เคยประสบไอ้โรคร้ายคล้ายๆกับเราแล้วเขารู้สึกท้อขาดกำลังใจมีไหมครับ
ค่ะ ก็ อันดับหลักๆเลยก็คือเรื่องสติเราอะค่ะ
อืม
ก็คือว่า คือมันจะต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เสมอ
ครับ
เคยอ่านหนังสือธรรมะเขาบอกว่า ในสิ่งร้ายมันก็มีสิ่งดีแฝงมาด้วยเสมอ
อืม ครับ
ทีนี้เราก็มีสติว่าเราจะต้องเจอสิ่งดีๆ
อืม
ค่ะก็ พยายามสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็ มันก็เจอสิ่งดีๆจริงๆค่ะ
คือต้องคอยปลุกเร้ากำลังใจให้กับตัวเองนะฮะ
ใช่ค่ะค่ะ แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือว่ากำลังใจจากคนรอบข้างจากครอบครัวเนี่ยก็สำคัญ
ครับ อืม
เรื่อง เมื่อเรามีกำลังใจที่ดีเราก็มีแรงที่จะ มีแรงมีสติที่จะอยู่ต่อไปนะคะ
อืมอืมอืมไม่ท้อนะฮะ
ไม่ท้อค่ะ
ความรู้สึกครั้งหนึ่งที่เคยท้อกับการรักษาด้วยหลายๆวิธีมันหมดไปละ
ค่ะ หมดไปแล้วค่ะ
อ่า
หมดไปแล้วแต่ก็ไม่ประมาท
ครับ
ก็ยังคิดว่ายังต้องดูแลตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ
อือหือก็ถือว่าเป็นการยืนยันจากปากของผู้ที่ได้สัมผัสเรื่องราวของ Operation Bim อีกหนึ่งท่านนะครับขอบพระคุณมากครับพี่สุพิศลา
ค่ะ